ณ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียนะครับสหรัฐอเมริกา จัดโครงการปฏิบัติธรรมพิเศษส่งท้ายปีเก่า โดยมีเจ้าหน้าที่แล้วก็สาธุชนเข้าร่วมปฏิบัติธรรม 25 ท่าน ภายในงานได้กราบอาราธนาพระมหาสมบัติอินทปัญโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียเป็นประธานสงฆ์ โดยท่านก็ได้กล่าวให้โอวาทนะครับแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ และน้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่ โดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งนะครับว่า การกระทำต่างๆ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนเป็นผลมาจากความคิดทั้งสิ้น การกระทำที่ถูกต้องมาจากความคิดที่ดีเป็นกุศล การกระทำที่ไม่ถูกต้องมาจากความคิดที่ไม่ดีเป็นอกุศล ดังนั้นความคิดจึงเป็นสิ่งที่ควรปรับปรุงก่อนสิ่งอื่น การปฏิบัติธรรมเป็นการพัฒนาความคิดให้สมบูรณ์ขึ้น โดยเฉพาะความคิดที่จะปรารภความเพียรนั่งสมาธิให้ต่อเนื่อง จนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกาย เป็นความคิดที่ประเสริฐสุด ต้องอาศัยความต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอ และความเพียร ซึ่งเป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรม เมื่อเราได้ปฏิบัติธรรมอย่างน้อยที่สุด จะส่งผลให้เกิดความคิดที่เป็นระเบียบ มีพลังแห่งการสร้างสรรค์อย่างไม่รู้หมดสิ้น การนั่งสมาธิทุกๆวันจะทำให้ใจเราสงบ เยือกเย็น มีความสุข ความเบิกบาน เป็นการเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวของเราเอง เมื่อทำใจให้หยุดให้นิ่งมากเข้าจนถูกส่วนแล้ว จะเข้าถึงพระธรรมกายที่ใสสว่าง ซึ่งเป็นที่พึ่ง เป็นหลักประกันของชีวิตตลอดไป สำหรับทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ก็ต่างมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีทีเดียวครับ ใจหยุดนิ่งสงบดี มีความปลื้มปีติใจที่ได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ หลังจากเสร็จสิ้นโครงการนะครับก็มีพิธีมอบประกาศนียบัตรถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน และนี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับที่จะได้เป็นการสร้างสันติภาพภายนอก ที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจของผู้มีบุญที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ